ทางและประตูไม่ได้มีแค่บานเดียวถ้าทางนี้เธอไปไม่ได้ก็ค้นหาทางใหม่ลองผิดลองถูกไม่มีใครหรอกสำเร็จในชั่วข้ามคืนต้องคิดว่าเธอทำได้แล้วเธอจะทำได้อย่าแค่ฝันทำเลยทำได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีสิ่งที่ดีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาง่ายๆเธอต้องแลกด้วยความเพียร แค่เธอลองทำแค่เธอลองดูไม่ได้หลับฝันเหมือนใครบางคนเธอจะพบสิ่งใหม่แม้จะไม่ได้ดังฝัน ทนอยู่กับมันโดยไม่ทิ้งไปเธอจะถึงฝั่งฝันในอีกสักวัน หากท้อ แต่เธอสู้ไม่ได้ ก็จงร้องไห้ออกมา ไม่มีใครเขาว่าไม่ต้องอายขวากหนามคอยเทียมตามอยู่ทุกเวลานั่นคือบทเรียนมาทายทา เพื่อจะได้รู้ว่าใครจะแข็งแกร่งพอ ทางและประตูไม่ได้มีแค่บานเดียวถ้าทางนี้เธอไปไม่ได้ก็ค้นหาทางใหม่ลองผิดลองถูกไม่มีใครหรอกสำเร็จในชั่วข้ามคืนต้องคิดว่าเธอทำได้แล้วเธอจะทำได้อย่าแค่ฝันทำเลยทำได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีสิ่งที่ดีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาง่ายๆเธอต้องแลกด้วยความเพียรบันนอกไว้